กศน.อำเภอบางพลี รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2565 6 ว้าวกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 Good Teacher การพัฒนาครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมศึกษาเรียนรู้ โครงการนิเทศกระบวนการจัดการเรียนรู้การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการในวันที่ 27 ธันวาคม 2565 ภารกิจต่อเนื่องด้านการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ การส่งเสริมการรู้หนังสือ กศน.อำเภอบางพลีจัดการศึกษาให้ผู้ไม่รู้หนังสือประจำเดือนธันวาคม การจัดการเรียนการสอน กศน.อำเภอบางพลีได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไซต์รายวิชาสุขศึกษาพลศึกษาระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยมอบหมายให้นักศึกษาได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนใบงานแบบทดสอบย่อยและแบบทดสอบหลังเรียนลงในสมุด บันทึกการเรียนรู้กศน.ประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2565 กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วันที่ 20 ธันวาคม 2565 กศน.อำเภอบางพลีนำนักศึกษาเข้าร่วมงานสัปดาห์สร้างสุขกศน.สร้างงานสร้างอาชีพเพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่พุทธศักราช 2566 ให้แก่ประชาชนณสนามหญ้าหน้าอาคารสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานคร การศึกษาตามอัธยาศัย ภาพหนังสือบริจาคจากบรรณสัญจร โครงการกิจกรรมสำคัญตามแผนงาน พรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1. โครงการเพาะพันธุ์ไม้ดอกประจำจังหวัดสมุทรปราการดอกดาวเรืองตำบลราชา เทวะ 2. โครงการการทำไข่เค็มสมุนไพร ตำบลราชาเทวะ 4. โครงการทำผ้ามัดย้อมหลากหลายรูปแบบ ตำบลราชาเทวะ 4. โครงการประดิษฐ์ดอกไม้ติดหน้าอก ตำบลบางพลีใหญ่ 5. โครงการออกแบบงานไม้เบื้องต้นตำบลบางพลีใหญ่ 6. โครงการการสร้างรายได้จากการทำเบเกอรี่ตำบลบางโฉลง 7. โครงการเพาะพันธุ์พืชเศรษฐกิจพื้นถิ่นเพื่อสร้างรายได้ในชุมชนตำบลบางโฉลง 8. โครงการทำอาหารไทยหลากหลายสูตรเพื่อสร้างรายได้ตำบลบางโฉลง 9. โครงการการปลูกและขยายพันธุ์อโกมีนาและดอกดาวเรืองตำบลบางปลา 10. โครงการการทำขนมไทยสร้างรายได้ตำบลบางปลา 11. โครงการการทำน้ำดื่มจากสมุนไพรพื้นบ้านตำบลบางปลา กิจการพิเศษและภารกิจอื่นๆ กศน.อำเภอบางพลี โดยคณะครูและบุคลากรนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกศน.ปากน้ำเกมระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคม 2565 ณ โรงเรียนราชประชาสายฝ่ายมัธยม และสนามกีฬากลางอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 26 ธันวาคม 2565 ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบางพลีนำบุคลากรร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยจัดโต๊ะลงนามถวายพระพรและลงนามถวายพระพรเพื่อถวายความจงรักภักดีและขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วณห้องสมุดประชาชนอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ วันที่ 27 ธันวาคม 2565 ผู้บริหารคณะครูบุคลากรกศน.อำเภอบางพลีเข้าขอพรปีใหม่จากนางทัชนกเจริญวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการและนางปรินพรบุตรกิจรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการให้มีความสุขทั้งหน้าที่การงานและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะสำนักงานกศน.จังหวัดสมุทรปราการ